สวัสดีจ้า พ้อกันกับคลิปนี้เนาะจ้า กะมื้อนี้ก็วันที่สิบหกมกราคมสองห้าหกเจ็ดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิพามาอั่นทดลองอั่นตัดผักคะน้าเนาะจ้า พี่น้องจำได้บ่จ้าเป็นคะน้าอั่นแปลงที่เราปลูกในไร่นานั่นแหมจ้า อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ถ่ายรูปรีวิวลงเนาะจ้า ต้นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเดะจ้าพี่น้อง ผัดผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวเนาะจ้า ต้นซัดขึ้นเนาะจ้าพี่น้องมาเจออากาศหนาว มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาทดลองอั่นตัดจักหน่อยเนาะจ้า อั่นคะน้าที่เรากล้าคาหนานบ่ได้ย้ายกล้าไปปลูกอื่นต้นก็สิบ่อั่นใหญ่ปานใดเนาะจ้าพี่น้อง ต้นก็สิบ่อวบปานใดเนาะ ก่อนที่สิตัดก็พรมน้ำจ้า เมื่อกี้ก็พรมน้ำเรียบร้อย บัดนี้ก็มาเริ่มตัดกันเลยเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง เป็นพันธุ์เดียวกันกับที่อั่นปลูกอยู่เทิงคูสาเลยเนาะจ้า แต่ว่าก็ต้นบ่ใหญ่ปานอันอยู่คูสาเนาะจ้า ตอนอยู่คูสานั้นเราปลูกแบบย้ายกล้าไปปลูกเนาะจ้า แต่อันนี้ก็คือหว่านไว้คาหนานเลยเนาะจ้าพี่น้อง ก็หว่านนั่นตั้งใจว่าสิหว่านห่างๆนั่นล่ะจ้า แต่ว่าบัดพออั่นเกิดมาแล้วมันถี่โพดเนาะจ้า หม้องใดถี่เราก็หย่อนออกไปอั่นแปะหนานอื่นเนาะจ้า ส่วนนี้ก็เป็นอั่นต้นที่จ่งไว้คาหนานเนาะจ้าพี่น้อง ก็เริ่มตัดประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องกำลังดีเนาะจ้า ก็สิตัดขายไปเรื่อยๆจ้า ต้นใดใหญ่ก็หย่อนขายไปก่อนเนาะจ้าพี่น้อง คะน้าพันธุ์นี้เนาะจ้า หลังจากที่เราหว่านเมล็ดแล้วนี่ก็ประมาณห้าสิบมื้อจ้าพี่น้อง ห้าสิบมื้อขึ้นไปเนาะจ้า ก็สิพออั่นตัดขายได้จ้า มื้อนี้ตั้งใจว่าสิเก็บจักถุงปุ๋ยหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง แล้วสิเอาไปลองตลาดเบิ่งเนาะจ้าว่าอั่นสิมีอั่นแม่ค้าเพิ่นสั่งเพิ่มมาบ่เนาะจ้า ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดเป็นกำเนาะจ้า ขายกำละอั่นสิบบาทนั่นล่ะจ้า นี่จ้ามีอยู่อั่นหลายแปลงอยู่เนาะจ้าพี่น้องประมาณสิบแปลงพู้นล่ะ เราก็เลือกหย่อนเอาต้นใหญ่มันก่อนเนาะจ้า ต้นกำลังดีเลยจ้าพี่น้อง อ่อนๆอวบๆเนาะจ้า ถ้าต้นงามประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง ต้องฟ้าวตัดขายเนาะจ้า คันจ่งไว้โดนกว่านี้นี่ศัตรูพืชหลายแรงจ้า เทิงหนอนเทิงแมงบ้งเนาะจ้า อยู่ใต้ใบนั่นจ้าพี่น้อง ถ้าเอาบ่ทันนี่ได้ถิ้มยกแปลงเลยเดะจ้า ถ้าแมงบ้งลงแล้วนี่จั่งใดก็เอาบ่ทันเนาะจ้า กินจนว่าเหลือแต่กลางพู้นเดะจ้าพี่น้อง ใบเบยนี่คือกินหมดเนาะจ้า ก็เลยได้ฟ้าวตัดล่ะจ้าพี่น้อง จริงๆแล้วเอาไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งจั่งตัด อั่น ให้ต้นใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะจ้า แต่อันนี้ก็ต้องทยอยตัดไปเรื่อยๆเนาะจ้า เพราะว่าก็ปลูกหลายแปลงจ้า ตัดขายมื้อละเล็กละน้อยเนาะจ้า ได้ระบายสินค้าเราออกไปเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าตลาดอั่นต่างจังหวัดมันก็บ่แม่นตลาดใหญ่อิหยังเนาะจ้า เก็บขายมื้อละร้อยสองร้อยเพื่อให้ขายหมดไปในแต่ละมื้อเนาะจ้า ผักก็สิบ่ได้ค้างเนาะจ้า ก็สิได้ตัดสดแล้วก็ขายให้หมดทุกมื้อเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องลักษณะของอั่นคะน้าพันธุ์หวานเห็ดหอมเนาะจ้า ก็สิมีดอกเห็ดล่ะจ้า อยู่กลางใบทุกใบเนาะจ้าพี่น้อง แล้วลำต้นก็สิมีความอวบเนาะจ้านี่ คะน้าหวานทุกพันธุ์ล่ะจ้าพี่น้อง ไอ้ลำต้นเขาก็จะมีความอวบเนาะจ้า เป็นคะน้าฮ่องกงเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้าตัดไปตัดมาตอนนี้ก็ได้ครึ่งถุงแล้วจ้า ก็ถุงน้อยๆนี่ละจ้าพี่น้อง ถุงปุ๋ยน้อยเนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง ตัดไปก็อ่อนซ้อนไปเนาะจ้า ตอนนี้ต้นก็กำลังงามสม่ำเสมอจ้า นี่จ้า ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะจ้า ลำต้นของเขาจะอวบๆแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้านี่ต้นอวบอ้วนเนาะจ้า ต้นอวบอ้วน ลักษณะเด่นของอันคะน้าพันธุ์หวานเนาะจ้า ถ้าหวานธรรมดานี่ก็จะบ่มีตัวไอ้ดอกเห็ดอยู่เทิงใบเนาะจ้าพี่น้อง แต่ถ้าหวานเห็ดหอมนี่ก็คือจะมีอั่นคล้ายๆดอกเห็ดหอมเนาะจ้า อยู่กลางใบทุกใบจ้า วิธีการปลูกก็บ่ยากเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เราปลูกในไร่นาเนาะจ้า อันนี้ก็โชคดีว่ามีน้ำหลายก็เลยปลูกแบบยกร่องเนาะจ้า คะน้าแปลงนี้ก็เคยเฮ็ดวิธีการอั่นหว่านเมล็ดให้เบิ่งแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวคลิปอันมื้อที่อั่นหว่านเมล็ดเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้ลิงก์นี้เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจเบิ่งวิธีการปลูกก็สามารถอั่นคลิกลิงก์อั่นใต้คลิปนี้ได้เด้อจ้า เดี๋ยวเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้เนาะจ้า ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีอยู่จ้าพี่น้อง เพราะว่าสองสามมื้อมานี่เนาะจ้า อากาศก็กลับมาเย็นอีกรอบมาจ้าพี่น้อง ผักก็งามเร็วจ้า ถ้าอากาศเย็นนั่นพวกผักคะน้าอิหยังหมู่นี้จ้า ถูกกับอั่นอากาศเย็นเนาะจ้า เก็บเสร็จก็เอามาใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาลงไปล้างน้ำจ้า ล้างน้ำเสร็จก็สิขนขึ้นบ้านจ้า เอาไปแต่งมัดอยู่บ้านเนาะจ้า บาดนี้ก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ก็ใกล้สิพออั่นถุงปุ๋ยแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้มีออเดอร์อิหยังจ้าพี่น้อง บ่ได้มีอั่นแม่ค้าเพิ่นสั่งผักเนาะจ้า คะน้าชุดนี้ก็สิเอาไปขายเองเนาะจ้าพี่น้อง บ่ตัดหลายจ้า ตัดจักถุงปุ๋ยน้อยหนึ่งเนาะจ้า บัดนี้ก็สิหอบขึ้นบ้านเนาะจ้า เดี๋ยวอั่นเสร็จจากตัดคะน้านี่อั่นสิไปตัดอั่นผักอั่นบรอกโคลีเด้อจ้าพี่น้อง มีหลงมาดอกหนึ่งเนาะจ้า จักว่าหลงมาจั่งใด อั่นบรอกโคลีแปลงข้างข้างกันนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ก็รอลุ้นดอกอยู่จ้าพี่น้อง ก็ปลูกพันธุ์เก่าล่ะจ้าบรอกโคลี แต่ว่าผัดออกดอกมาแล้วดอกหนึ่งผัดเป็นดอกแปลกๆ นี่เนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งเนาะจ้า ลักษณะดอกเป็นใหญ่ๆแหนงๆเนาะจ้าพี่น้อง นี่มีแหนงแบบนี้เลยจ้านี่ ส่วนดอกก็เป็นแบบดอกบ่แน่นจ้า เป็นคล้ายๆดอกคะน้านี่แหมจ้า จักว่าชื่อพันธุ์อิหยังเนาะจ้าพี่น้อง จะมีแหนงแตกออกทุกใบแบบนี้เนาะจ้า บัดนี้ก็ตัดภาพมาตอนอยู่บ้านเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากได้คะน้าครบเรียบร้อย บัดนี้เราก็ขนขึ้นบ้านเนาะจ้า แล้วก็มาแต่งกำแต่งมัดอยู่บ้านจ้ามื้อนี้ นี่ก็เฮ็ดมัดละสิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง ก็กำใหญ่ประมาณหนึ่งอยู่เนาะจ้านี่ ต้นอวบๆอ้วนๆแบบนี้ละจ้า อ่อนกำลังดีเนาะจ้าพี่น้อง มัดละสิบบาทจ้า บัดนี้สิพาไปเบิ่งความต่างเด้อจ้าพี่น้อง ความต่างระหว่าง อั่น คะน้าพันธุ์ธรรมดาเนาะจ้า นี่คะน้าพันธุ์ธรรมดา ลำต้นสิเป็นแบบนี้เนาะจ้า ลักษณะของใบก็สิเป็นใบยาวยาวเนาะจ้า กลางใบบ่ได้มีอั่น ไอ้ตัวแหย่งดอกเห็ดขึ้นมาเนาะจ้า นี่จ้า กลางใบเรียบเรียบแบบนี้จ้า ส่วนพันธุ์หวานเห็ดหอมเนาะจ้าพี่น้อง อันลักษณะต้นก็จะอวบอ้วนเนาะจ้า เน้นกินต้นเป็นหลักเนาะจ้า แล้วก็กลางใบก็สิมีคล้ายๆดอกเห็ดหอมอยู่กลางใบแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นบรอกโคลีที่ตัดมาดอกเดียวนั่นล่ะจ้าพี่น้อง เอาลองไปผัดใส่ไข่เบิ่งก็รสชาติดีอยู่เด้อจ้า อ่อนกรอบแล้วก็หวานเนาะจ้าพี่น้อง ก็ใช้ได้อยู่จ้า แม่นเป็นพันธุ์นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้า นี่ลองเอามาสั่งเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ถุงนี้สี่มัดเนาะจ้า ผักคะน้าสี่สิบบาทก็ได้อยู่ประมาณเกือบสามโลละจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้ก็เตรียมออกตลาดแล้วเนาะจ้า ก็ฝากไว้ในเด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า